หรือดุอะไรมากอย่างเงี้ยครับ
แต่พี่หมื่นจากบุพเพสันนิสันนิวาสมาสู่พรหมลิขิตก็แตกต่างกันเลยนะเพราะพี่หมื่นในพรหมลิขิตก็คือทำไมฮะเอะอะก็คือจะโล้สำเภาอย่างเดียว
ไม่ใช่ ก็ มีเขาเรียกว่าอะไรโอ้โหติดติดขัดเลยนะ ก็คือเขามีเขาเป็นผัวเมียกันแล้วไงเขาก็จะอาจจะแบบ
อ่า
ใช่ไหม ก็เป็นผัวเมียกันแล้วก็จริง ๆ แล้วชีวิตคนก็ต้องมีบ้างแหละใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้เห็นไงพอเป็นละครก็เลยได้เห็นประมาณนั้น
อ่า อ่า
หนุยถ้าหนุยมีแฟนหนุยก็คงจะเหมือนกันแหละแหมนี่ไม่ต้องพูดหรอก
มันไม่มันไม่มีสิพี่นุ้ยถือพรหมจรรย์นะฮะ
อ๋อ
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่หมื่นค่อนข้างติดขัดเดี๋ยวเอาคุณหญิงการะเกดมาช่วยดีกว่า
ก็ดีก็ดี ไหนๆก็
ดีไหมฮะทุกคนดีไหมดีไหมฮะถ้าดีไปพบคุณเบลล่ารานี เอามีดอกไม้มาแจกเหมือนกันฮะ
พี่ดึงให้เบลไว้เลย ส่งให้เลยค่ะ พี่ดึงให้เบลเลย
มีพระเอกและขาดนางเอกไม่ได้ฮะ
ดีค่ะ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ มาแล้วเรียบร้อย ทุกคนครับ ใครที่รอคอยงานคู่ พ่อฤทธิ์กับแม่พุตานวันนี้เกิดขึ้นแล้วฮะผมจะปรบมือหน่อยนะ
จริง
ฮะ
แม้มันก็อยู่ในห้องกันสองคนแต่ว่าเวลาคนดูก็จะเหมือนว่า ทำไมลุกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงอ่ะอยู่สองคนบางทีเมียก็เริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเข้าใจไหม มันก็มีบ้างไง
อันนี้พี่พูดถึงชีวิตจริงหรือละครพี่พูดถึงอะไร
อ่ะ บนโลกใบนี้มันก็ต้องมีผู้หญิงที่แบบเข้าหาผู้ชายก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือตอน
อ๋อ
<laughs> คือตอนถ่าย
นี่ไงแบบนี้ไง
เออเอออ่ะ
นี่ไง
ผมตัวด้วยด้วยผมตัวด้วยด้วยด้วย
แล้วเดี๋ยวไปติดนี่แล้ว
ก็พี่โป๊ปเขาจะพูดต่อได้เลยต้องรีบ
เออ
ติดปาก